รถกระบะสี่ประตู วิ่งอยู่บนถนนสายหนึ่งที่ค่อนข้างจะเปลี่ยวๆหน่อย อาจจะด้วยเป็นถนนต่างจังหวัด แถมยังเป็นเส้นทางระหว่างอำเภอ รถราคันอื่นๆจึงไม่ค่อยจะมีนัก ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็อาจที่จะมีบ้าง แต่กลางคืนแบบนี้ ท้องฟ้าก็ครึ้มเมฆครึ้มฝนทำท่าจะตกอีก จึงไม่มีชาวบ้านคนไหนอยากจะออกมาตากฝนเท่าใดกันนัก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ อย่างเช่นรถกระบะสี่ประตูคันนี้ ที่ได้วิ่งอยู่บนถนนสายเปลี่ยว มันเป็นรถกระบะพ่อแม่ของเพชร ที่ตอนนั้นจะพากันเดินทางไปงานศพของเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่อีกอำเภอ เพื่อนของพ่อคนนี้ รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ พอแต่งงานก็ย้ายไปอยู่บ้านเมีย เลยแทบไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลย จนกระทั่งวันนั้น ก็ได้ทราบข่าวว่าเพื่อนได้ตายจากไปอย่างกระทันหัน ทั้งๆที่ได้โทรนัดกับพ่อของเพชรเอาไว้แล้วล่ะว่า จะไปกินเหล้าด้วยกันสักวัน เพื่อนอุตส่าห์ได้กลับมาอยู่บ้านเมียใกล้ๆกันขนาดนี้แล้ว เพียงแต่อยู่คนละอำเภอก็เท่านั้น แต่เพื่อนของพ่อของเพชรดันโชคร้าย ถูกคนเมาแล้วขับแหกโค้งมาชน ทั้งๆที่ตอนนั้นก็ยืนเกี่ยวหญ้าไปให้วัวที่เลี้ยงเอาไว้อยู่ข้างทางแล้วแท้ๆ จนต้องมาเสียชีวิตคาที่ตายอย่างอนาถ ไม่ได้ร่ำลาลูกเมีย ไม่ได้ร่ำลาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงใดๆ พ่อของเพชรที่ได้ทราบข่าวก็เสียใจเป็นอย่างมาก ไม่ได้เจอหน้ากันกับเพื่อนตั้งหลายปี อุตส่าห์นัดกันเอาไว้แล้วว่า จะได้เจอหน้ากันแล้วแท้ๆ แต่กลับต้องมาด่วนตายจากกันไปซะก่อน เพื่อนคนนี้เมื่อก่อนก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ เรียนหนังสือมาด้วยกัน จนกระทั่งได้แต่งงานกับสาวอำเภออื่น ก็เลยได้พากันเดินทางไปหาทำงานที่เมืองกรุงหลายปี พ่อของเพชรก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอหน้าเพื่อนคนนี้เลยสักครั้งเดียว จนกระทั่งได้ทราบข่าวว่าเพื่อนกลับมาอยู่บ้านเมีย เลยได้โทรไปพูดคุยสอบถาม นัดวันกินเหล้ากันตามประสาเพื่อนฝูงกันเรียบร้อย เพื่อนก็พูดเป็นลางเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าพ่อของเพชรนั้นไม่ได้เอะใจอะไร เพื่อนของพ่อบอกว่า ไม่รู้จะมีโอกาสได้เจอหน้ากันสักครั้งหรือเปล่านะ จะได้อยู่ถึงวันกินเหล้าด้วยไหม พ่อของเพชรก็ได้แต่บอกเพื่อนไปว่า ได้เจอกันสิเพื่อน ยังไงเราก็ต้องได้เจอกัน วันหยุดนี้จะรีบไปหาแต่เช้าเลย แต่เพื่อนของพ่อกลับได้ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ยังกับรู้วันตายของตัวเอง แล้วสุดท้าย เพื่อนของพ่อของเพชร ก็ได้ตายจากไปอย่างไม่มีวันกลับจริงๆ กลายเป็นศพตายโหงซะอย่างนั้น เมื่อเพื่อนได้มาเสียชีวิตตายจากไปแบบนี้ มันก็เป็นธรรมดา ที่จะได้ไปร่วมงานศพ ค่ำคืนนั้นพ่อของเพชรกับเพื่อนบ้านใกล้เคียง ก็เลยจะพากันไปร่วมงานศพของเพื่อนคนนี้ ยังไงก็เคยได้รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนี่เป็นงานสุดท้ายของชีวิตแล้ว ซึ่งก็มีคนไปร่วมงานหลายคนเหมือนกันครับ ส่วนเพชรนั้นตอนแรกเขาไม่ได้อยากจะไปหรอก เพราะว่ากำลังดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่กับเพื่อนๆอยู่เลย แต่พ่อบอกว่าไม่ไปไม่ได้ นี่เป็นงานศพของเพื่อนพ่อ ยังไงก็ต้องไป มันเป็นงานสุดท้ายของชีวิตแล้วไม่มีงานอื่นอีก เขาก็เลยจำเป็นต้องไปกับพ่อขัดไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ได้เงินใช้ ซึ่งแฟนสาวของเพชรนั้นก็ไปด้วยกัน พร้อมกับเพื่อนๆอีก2คนที่นั่งกินเหล้ากินเบียร์อยู่ด้วยกัน เพชรกับแฟนสาวนั่งอยู่ท้ายกระบะกับเพื่อนรวมกัน4คน เขาไม่ชอบที่จะนั่งหน้าในห้องแอร์เท่าใดนัก ถ้าไม่ได้เป็นคนขับรถเอง เขาไม่ชอบแอร์ในรถสักเท่าไหร่ได้กลิ่นทีไรก็ชวนที่จะอ้วกแตกทุกที แต่ถ้าได้มานั่งอยู่เบาะคนขับกลับไม่เป็นอะไรซะอย่างนั้น เมื่อพ่อของเขาต้องเป็นคนขับรถเอง เพชรกับแฟนสาวแล้วก็เพื่อนทั้งสอง ก็เลยมานั่งอยู่หลังกระบะดีกว่า เมื่อทุกคนพร้อม พ่อก็ขับรถออกเดินทางในทันทีในตอนเกือบ6 โมงเย็น มีฟ้าร้องฟ้าแลบเป็นระยะระยะ ดีที่ฝนมันไม่ได้ตกลงมา พ่อของเพชรบอกว่า บ้านของเพื่อนคนนี้นั้น เคยได้ไปมาแล้วตอนที่ไปงานแต่งงานเมื่อ20 ปีก่อน จำชื่อหมู่บ้านได้เป็นอย่างดีไม่มีหลงทางอย่างแน่นอน ซึ่งเพชรก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วล่ะครับ พ่ออยากจะพาไปไหนก็ไปเลย เขาขอนั่งกอดแฟนสาวอยู่ท้ายกระบะดีกว่า ตอนนั้นเพชรกับแฟนสาวแล้วก็เพื่อนทั้งสอง ต่างพากันเกริ่มๆทุกคนแล้วล่ะครับ รถกระบะ4 ประตู ก็วิ่งไปตามถนนเรื่อยๆ ใช้เวลาเดินทางไม่นานเท่าใดนัก ก็ไปถึงหมู่บ้านที่คิดว่าเป็นบ้านของเพื่อน พอจำได้ว่า บ้านเมียของเพื่อนนั้นจะอยู่ใกล้กับวัด เลยได้มุ่งตรงไปที่วัดในหมู่บ้านทันที แม้จะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนในตอนนั้นที่ได้มาเท่าใดนักก็ตาม แต่ก็คิดว่า มันก็ผ่านมาตั้ง20 ปีแล้วนี่นะ มันก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแหละ ความเจริญมันเข้ามาถึงทุกหมู่บ้านแล้ว ซึ่งพ่อของเพชรนั้น ไม่รู้หรอกครับว่าบ้านของเพื่อนมันหลังไหน แต่ก็คิดว่าต้องเป็นบ้านที่มีงานนั่นแหละ ยังไงมันก็ต้องโดดเด่นกว่าบ้านหลังอื่นๆอยู่แล้ว จริงไหมล่ะครับ พอขับรถมุ่งตรงไปที่วัดที่ได้เห็นกำแพงอยู่ไกลๆเพียงแต่ว่าขับรถไปรอบๆวัดทุกทิศทางแล้ว มันกลับไม่มีบ้านคนหลังไหนเลย ที่กำลังจัดงานศพอยู่ ไฟในวัดก็ปิดมืดสนิทเหมือนไม่ได้มีงานอะไร แล้วในหมู่บ้านแห่งนี้ ก็ไม่เห็นว่าบ้านหลังไหนจะมีงานเลย จนได้ขับรถมาจอดอยู่หน้าประตูวัดฝั่งหนึ่ง กำลังงงอยู่ว่าทำไมถึงไม่เจอบ้านงาน พ่อของเพชรได้แต่คิดนะครับว่า หรือว่าตัวเองจะมาผิดหมู่บ้านวะ หน้าแหกเลยหน้าแบบนี้ อุตส่าห์บอกแล้วว่าจะไม่หลงทางแน่นอน มันอาจจะมีหมู่บ้านอื่นที่ชื่อเดียวกันก็ได้ เลยได้ตัดสินใจโทรไปหาเมียของเพื่อน เมียเพื่อนก็บอกเส้นทางอย่างละเอียด บอกชื่อหมู่บ้านบอกชื่อตำบล ปรากฏว่าพ่อของเพชรนั้น พามาผิดหมู่บ้านจริงๆมันชื่อหมู่บ้านเดียวกันก็จริงแต่อยู่คนละตำบล เมื่อได้รู้ว่ามาผิดหมู่บ้าน ก็เลยจะขับรถเพื่อออกเดินทางต่อ พ่อของเพชรก็ถอยรถเข้าไปในวัด แต่อยู่ดีๆแฟนสาวของเพชรที่นั่งอยู่ท้ายกระบะ เธอกลับได้พูดขึ้นมา เพชร ดูผู้หญิงคนนั้นสิสวยมากเลยนะ สวยยังกับดาราเลย ขนาดเราเป็นผู้หญิงยังอยากจะมอง เธอไม่ได้พูดปากเปล่าครับ แต่ยังชี้มือไปที่ท้ายรถอีกด้วย เพชรได้รีบหันไปมองตามที่แฟนสาวได้ชี้ แต่เขากลับไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเดียว ทุกอย่างมันว่างเปล่า เห็นแค่ความมืดในวัดก็เท่านั้น เพื่อนที่นั่งรถมาด้วยกันทั้งสองคน ต่างก็หันไปมองเหมือนกัน ได้ยินคำว่าสวยยังกับดาวราใครจะไม่อยากเห็นจริงไหมล่ะครับ แต่เพื่อนทั้งสองนั้น กลับไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเดียวเหมือนกันกับเพชร พวกเขาเห็นแค่หมาสีขาวตัวหนึ่ง ที่กำลังวิ่งสั่นหางออกมาดู คงจะคิดว่ารถของใครวิ่งเข้ามาในวัดในตอนนี้ ต้องออกมาสอดส่องดูสักหน่อย เดี๋ยวหลวงตาจะว่าให้ได้ เลี้ยงเสียข้าววัดไม่ทำประโยชน์อะไรให้สักอย่าง เมื่อพวกเขาไม่เห็นอะไรแบบนี้ เพชรกับเพื่อนๆก็เลยคิดว่าแฟนสาวของตัวเองนั้น คงจะเมาจนตาลายพูดไปเรื่อยแล้วแบบนี้ ผู้หญิงกินเบียร์ก็จะคออ่อนแบบนี้แหละ ทีนี้ พอรถกำลังจะวิ่งออกมาพ้นประตูวัด แฟนสาวของเขา กลับได้พูดขึ้นมาอีกครั้ง มาสิที่นั่งมีเยอะแยะเลยแฟนเราใจดีไม่ว่าอะไรให้หรอก เมื่อแฟนสาวพูดจบ เพชรกลับได้มีอาการขนลุกขึ้นมาเอง อย่างกับว่ามีอดีตมนุษย์มาอยู่ใกล้ๆแถวนี้ เพื่อนทั้งสองคนที่นั่งอยู่ติดกันอยู่ท้ายกระบะ ก็หันมองหน้ากันแบบแปลกใจในทันที เพราะทั้งสองคนนั้นได้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงมาติดจมูกนั่นสิครับ จนต้องพากันขยับออกมาจากท้ายกระบะในตอนนั้นเลย เพชรก็รีบถามแฟนสาวออกไปว่า เธอพูดกับใครนะ เมาแล้วพูดเป็นตุเป็นตาไปเรื่อยนะ ฉันไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเดียว ทีนี้แฟนสาวของเขากลับได้พูดขึ้นมานะครับว่า เมาอะไรล่ะเบียร์แค่แก้วเดียวเองแถมยังกินมาตั้งนานแล้ว ฉันแค่มันมึนนิดหน่อยเอง ฉันคุยกับผู้หญิงที่สวยเหมือนกับดารานั่นไง เธอนั่งอยู่ท้ายกระบะของเราด้วย เมื่อได้ยินแบบนั้น เพื่อนทั้งสองของเพชร ก็ถึงกับกระโดดโยงเข้ามาหาในทันที มานั่งเบียดกันกับเพชรเลย ทุกคนที่พากันนั่งอยู่ในท้ายกระบะในตอนนั้น ต่างพากันตกอยู่ในการหวาดกลัวตกใจไม่ใช่น้อยครับ นอกจากแฟนของเพชรคนเดียวเท่านั้น ที่เธอนั่งยิ้มเหมือนกับคนบ้า ส่วนเพชรนั้น เขาก็คิดอยู่ในใจนะครับว่า แฟนสาวของตัวเอง เธออาจจะแค่เมาเฉยๆเลยได้พูดออกมาแบบนั้นก็ได้มันคงไม่มีอะไรแบบนั้นจริงๆหรอก ผีมันมีจริงซะที่ไหนกันล่ะ แล้วทีนี้ ตลอดเวลาที่นั่งรถไปหมู่บ้านของเพื่อนของพ่อ เพชรกับเพื่อนๆต่างพากันรู้สึกแปลกๆบางทีก็ได้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง บางทีก็ได้กลิ่นเหม็นๆจะว่าเพื่อนแอบตดออกมามันก็ไม่น่าจะเหม็นได้ขนาดนี้ ถ้าเหม็นขนาดนั้นได้ก็คงจะลำไส้เน่าไปแล้วล่ะมั้ง ถ้ามันเป็นตดของคนจริงๆแล้วบางทีหางตาของเพชร ก็มองไปเห็นว่ามีผู้หญิงผมยาวๆนั่งผมสยายตามแรงลมอยู่ที่ท้ายกระบะของเขามาด้วยจริงๆจนแอบได้แต่คิดอยู่ในใจคนเดียวนะครับว่า บางทีแฟนสาวของตัวเองนั้นเธออาจจะได้เห็นจริงๆก็ได้ ก็เลยได้พูดอธิษฐานออกไป ผมไม่รู้ว่าคุณมาทำอะไร นั่งรถของผมมาด้วยจุดประสงค์อะไร ขอว่าอย่ามาสร้างความเดือดร้อนอะไรให้เป็นพอนะ ไม่งั้นผมสาปแช่งคุณแน่ ซึ่งหลังจากนั้น เหตุการณ์ก็ปกติดีทุกอย่าง จนกระทั่งรถกระบะได้ไปถึงบ้านงาน แฟนสาวของเพชรก็ได้พูดขึ้นมาอีกนะครับว่า เอา ผู้หญิงคนนั้นลงจากรถไปตั้งแต่ตอนไหนกัน ทำไมไม่บอกขอบคุณกันบ้างเลย มันก็ทำเอาเพชรกับเพื่อนๆนั้น ถึงกับรีบพากันลงจากหลังกระบะในทันที เพชรก็รีบดึงแขนของแฟนสาวรีบเดินเข้าไปในบ้านงาน ซึ่งบ้านงานในตอนนั้น มันก็เริ่มมีเสียงพระสวดอภิธรรมกันแล้วล่ะครับ เพชรกับเพื่อนๆก็ได้ไปยกมือสวัสดีทักทาย บ้านเจ้าภาพที่เป็นเพื่อนของพ่อตามพ่อ นั่งฟังพระสวดจนเสร็จงาน หลังจากที่กินข้าวกันเรียบร้อย ก็เลยได้พากันเดินกลับไปนั่งที่ท้ายกระบะ รอพ่อแม่ที่อยู่พูดคุยกับเมียเพื่อนอยู่ เพราะมาถึงพระก็สวดแล้ว เลยยังไม่ได้พูดคุยทักทายอะไรกันเลย ทีนี้แฟนสาวของเพชร อาจจะด้วยความเมามานิดๆเลยง่วงนอน เธอเลยบอกว่าขอนอนหน่อยนะ ไม่รู้ว่าพ่อจะพากลับบ้านตอนไหน เขาก็เลยให้แฟนสาวนั่นนอนหนุนตักของตัวเองไป ส่วนเพชรก็นั่งคุยกับเพื่อนๆ พร้อมกับดื่มเบียร์ที่ได้มาจากในงานศพมา3 ขวด จะได้ไม่ต้องขาดตอนนั้น เพราะคิดว่ากลับมาถึงบ้านจะนั่งดวลกับเพื่อนๆกันต่อ ทีนี้แฟนสาวของเขานอนหลับไปได้ไม่นาน จู่ๆเธอกลับได้ลุกขึ้นมานั่ง แต่ยังหลับตาอยู่ เพชรก็เลยได้รีบถามออกไป ลุกขึ้นมาทำไมล่ะเธอมีอะไรหรอ แฟนสาวของเขาก็พูดออกมาสั้นๆ ทั้งที่ดวงตาก็ยังคงหลับอยู่ ไปห้องน้ำ เขาก็เลยไม่ได้อะไรมากดื่มเบียร์มาคงจะปวดฉี่ละมั้ง ก็เลยปล่อยให้แฟนลงจากรถ เขาเห็นเธอเดินเข้าไปในบ้านงาน ตัวเองก็เลยได้หันมาพูดคุยกับเพื่อนๆไปดื่มเบียร์ไป ทีนี้ ในระหว่างที่นั่งกินเบียร์ไปอย่างสนุกสนานพูดคุยกับเพื่อนอย่างอารมณ์ดีอยู่นั้น มันกลับได้มีเสียงของชาวบ้านที่มาร่วมงานพากันร้องขึ้นมาอย่างดังว่า ระวังมีรถมา ซึ่งบ้านของเพื่อนพ่อนั้น จะติดกับถนนใหญ่ตรงข้ามกับวัด มันจึงมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพชรรีบหันไปมองที่ถนน เขากลับได้เห็นแฟนสาวของตัวเอง ยืนอยู่กลางถนน ที่ตอนนั้นมีรถ10 ล้อ วิ่งมาด้วยความเร็วสูง เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ตกใจจนแทบจะช็อก คิดว่าแบบนี้แฟนสาวของตัวเองคงจะไม่รอดแน่ คงถูกรถ10 ล้อชนอย่างจัง ทำยังไงดีล่ะเนี่ย จะให้วิ่งไปก็คงจะไปช่วยไม่ทัน แต่เสี้ยววินาทีนั้น รถ10 ล้อคันนั้นมันกลับได้หักออก พร้อมกับบีบแตรดังลั่น จนหน้ารถ10 ล้อ ได้วิ่งไปชนกับกำแพงวัดแทน ดีที่ว่าคนขับเบรกได้ทัน เลยไม่ได้ชนแรงอะไรขนาดนั้น กำแพงวัดเสียหายนิดหน่อย ส่วนแฟนสาวของเพชร เธอหันหน้ากลับมา และก็ได้วิ่งมาหาเขาพร้อมกับน้ำตาไหลออกมา เธอพูดแต่เพียงว่า ผู้หญิงคนนั้นเธอจะเอาฉันไปอยู่ด้วย แฟนสาวของเพชรขวัญเสียเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อตะกี้ ดีที่ว่าเธอไม่ได้เป็นอะไร ชาวบ้านต่างพากันเดินเข้ามาถามมากมาย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้เดินออกไปแบบนั้น แฟนสาวของเพชรก็แต่ร้องไห้แบบนั้นอยู่นานเลย กว่าที่จะตั้งสติได้ ทีนี้หลังจากที่เธอได้ตั้งสติได้ ก็เลยได้เล่าให้ฟังว่า ตอนที่นอนหลับไปนั้น เธอได้ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นที่ขอนั่งรถมาด้วยกัน เธอเดินมาชวนให้ไปอยู่ด้วยกัน จะได้มีเพื่อนมาอยู่ด้วยกัน อยู่คนเดียวมันเหงามานานเกินไปหลายปีแล้ว ตอนแรกก็ตกลงที่จะไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้น แต่หลังจากที่ได้เดินไปด้วยกัน เธอกลับค่อยๆแปรเปลี่ยนสภาพเป็นน่ากลัว ผมเผ้าก็รุงรัง ใบหน้าก็ช้ำๆเละๆ มีหนอนไต่ยุเยีย เนื้อตัวก็มีแต่เลือดสีแดงๆไหลออกมา แขนก็หักผิดรูปอีกต่างหาก ด้วยความตกใจ ก็เลยได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา ตอนนั้นปวดฉี่ แต่ตัวเองก็ง่วงนอนมากลืมตาไม่ค่อยจะขึ้น พอเข้าห้องน้ำไปเรียบร้อย จะเดินกลับไปที่รถ จู่ๆผู้หญิงคนนั้น เธอกลับมายืนขวางหน้า ด้วยใบหน้าที่ไม่พอใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย เหมือนนอนหลับไปอีกครั้ง แบบทันทีทันใดอะไรแบบนั้น ทีนี้พอได้ยินเสียงแตรรถอย่างดัง ก็เลยได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ก็เห็นว่ามีรถ10 ล้ออยู่ตรงหน้าแล้ว จะวิ่งหนีก็คงจะไม่ทันแน่ คิดว่ายังไงซะตัวเองก็คงจะได้ตายอย่างแน่นอน แต่อยู่ๆรถ10 ล้อคันนั้น กลับได้หักหลบออกอย่างหวุดหวิด รอดตายมาอย่างปาฏิหาริย์ พ่อแม่ของเพชรได้ยินแบบนั้น ก็เลยรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก จึงได้พาว่าที่ลูกสะใภ้ไปหาหลวงตาในวัด ท่านก็เลยให้พระมาคล้องคออยู่องค์หนึ่งเพื่อเป็นการป้องกันตัว ท่านบอกว่าให้ใส่ติดตัวไว้ตลอดเลยนะ ห้ามถอด พร้อมกับรดน้ำมนต์ให้อีกขันหนึ่ง ทีนี้ หลังจากที่ทุกอย่างได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติไม่มีอะไรแล้ว พ่อแม่ของเพชรก็พากันกลับบ้าน ซึ่งคนขับรถ10 ล้อ ได้เล่าอะไรบางอย่างให้ฟังนะครับว่า ตอนที่ขับรถมา เขาไม่เห็นมีคนเดินอยู่กลางถนนด้วยซ้ำแต่พอรถได้วิ่งมาถึงหน้าวัด จู่ๆแฟนของเพชรก็ได้โผล่มายืนขวางถนนตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วพอตอนที่รถจะได้วิ่งเข้าไปชน กลับได้เห็นว่ามันมีเงาของคนดำๆมายืนขวางหน้าอยู่ แล้วอยู่ๆรถก็เลี้ยวออกไปทางขวาได้เอง เขาก็เลยได้ช่วยหักหลบออกไป ไม่งั้นก็คงได้ชนคนเต็มๆแน่ คนขับรถ10 ล้อบอกอีกนะครับว่า เขาเองก็ไม่อยากเป็นคนที่ต้องมาขับรถชนคนตายเหมือนกัน มันคงจะเป็นตาบาปติดตัวไปจนวันตายอย่างแน่นอน ดีที่ว่ารถมันหักออกได้เองแบบนั้น ลุงตาในวัดท่านก็ได้แต่บอกนะครับว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ที่โยมผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นอะไร มันก็อาจจะเป็นเพราะว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรของเธอ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นั่นเอง ส่วนเงาดำๆที่ได้เห็นนั้น ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเงาดำๆของใคร บางทีก็อาจจะเป็นเทวดาประจำตัวของผู้หญิงคนนี้ก็ได้ที่มาช่วย หรือไม่ก็เป็นวิญญาณของเพื่อนของพ่อเพชรก็ได้ที่มาช่วย ซึ่งมันก็ไม่มีใคร สามารถที่จะให้คำตอบได้หรอกครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด